ทุกคนนะครับผมก็บอกว่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับแบบ วี ไอ พี แบบนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับน้องก้างนะครับผมพี่นิวพี่จิ๋วทั้งสายแดนซ์สายร้องแล้วก็มาถึงสายหล่อกันบ้างนะครับผม นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ขอบคุณที่เห็นด้วยนะครับผมนะครับเมื่อกี้นี้ก็ขอบคุณพิธีกรนะครับที่ กว่าจะได้ร้องเพลงแต่ละเพลงนี้ค่อนข้างจะลุ้นนานมากเลยว่าเมื่อไหร่ถึงคิวผมสักทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็มีพิเศษโลโซกันบ้างอะไรกันบ้างพอกผิวบ้างนะครับรักมากจริงๆครับก็ก็ของผมเป็นธีมของเมืองเกียวโตนะฮะ ถ้าพูดถึงเกียวโตแล้วผมชอบมากผมว่าแป้งมันกรอบดี ขอบคุณมากช่วยแก้ด้วยโตเกียว ถ้าไม่ได้นี่ผมแย่เลยนะครับผมก็ พูดถึงธีมญี่ปุ่น ทักทายแบบญี่ปุ่นหน่อยดีกว่าคุนิจิวะ อ้าวงง งง คุนิจิวะสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับผมกันนภัทรครับอ้าวงงอีกผมกันนภัทรครับ ผมผมรักทุกคนมากๆครับครับอันนี้เป็นสำเนียงญี่ปุ่นปนสุพรรณนะครับผมก็ก็ลองฟังกันดูนะครับเอาละมีเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่ ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนในวันนี้กันครับวันนี้มีใครอยากถ่ายรูปกับผมไหม เดี๋ยวเดินไปหาเลยถึงที่เลยโอเคนะแต่ว่าเพลงนี้ช่วยร้องหน่อยโอเคปะ เพลงต่อไปมอบให้กับทุกคนนะครับที่มีความรักแท้ที่อยู่เหนือกาลเวลาครับ เราจะเดินไปหาทุกคน ที่ อยากถ่ายรูปกับผม เชิญครับ ครับ ครับผม
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
มีซับเหงื่อให้ด้วยน่ารักมาก
จะมันคงยังนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรช่วยร้องหน่อยแล้วต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ขอบคุณครับ
คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
ขอบคุณมากครับ
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้ คงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ขอบคุณครับผม ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นาน แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป เชิญครับ แม้จะต้องรอ ไม่รู้นานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงแค่เธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปจะรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันหนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ขอบคุณครับผม ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณมากครับผม
โอ้
ขอบคุณมากครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง ขอบคุณมากครับมา เอาละครับผม เราจะถ่ายรูปกันไปถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้นะฮะ เชิญครับ ครับ โอเคครับ ไหนใครยังขาดอยู่ครับ ได้ครับเซลฟี่ครับผม ถ่ายกับเซลแมนหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหม ผู้อาวุโสที่คุ้มครองเราได้นะครับผม เหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากๆโอ้ยเหมือนลูกเขยก็ได้นะครับผมลูกสาวสวยไหมครับ โอเคครับ เรียบร้อยยังไม่หมดครับสวัสดีครับคุณแม่ ขอนั่งหน่อยนะฮะ เรามาร้องเพลงรอในการคั่นเวลานะครับผม นั่นแหละนกเขากรูจุ๊บ จุ๊บ
จุกรู
ขอเสียงให้กับเสียงจุกรูหน่อยครับผม น่ารักมากนะครับผม เรามีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับไม่มีใครคุยกับผมแล้วนะฮะ ครับผม ขอบคุณมากมากครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมสังเกตจากจานข้าวแล้วเนี่ย เมนคอร์สน่าจะ หลายท่านเริ่มจะหมดกันแล้วนะครับผม รอของหวานใช่ไหมครับ ของหวาน ผมว่าจริงๆของหวานไม่จำเป็นหรอกครับ อยู่กับผมก็หวานแล้ว โอเค ขอรูปหนึ่งครับผม สิบห้าบาทครับผม ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น ขอบคุณครับ เอาละครับผม ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวมานานแล้ว ผมอยากจะขออนุญาตร้องเพลง อีกหนึ่งเพลงนะครับผมเป็นเพลงพิเศษมากๆนะครับ เพลงนี้จะขอมอบให้กับ ทุกท่านนะครับ เพราะว่าอยากจะขอร้องเพลงเพลงนี้นะครับ ร่วมกับพี่สาวผมทั้งสองท่านนะครับ